สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ Smart Money วันนี้นะคะเฟิร์นไม่ได้แบบดีไซน์ท่าใหม่นะคะ ที่ต้องเอียงแบบนี้เนี่ยเพราะบอกทองมันหนักมากจริงๆค่ะ เสื้อกั๊กทองคำตัวเดียวในโลกเลยนะคะ วันนี้เฟิร์นพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเรื่องของทองคำแน่นอนนะคะ เพราะว่าอารามอารามขนาดนี้นะคะคงไม่มีเรื่องไหนมากไปกว่าเรื่องทองทั้งมังกรเสื้อกั๊กด้วยนะคะ และเราอยู่กันที่จินฮั่วเฮงนะคะ มาพูดคุยกับนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติ ตั้งสิทธิ์ภักดีนะคะ มาดูกันว่าทำไมทองไทยต้องเป็น 96.5% ในขณะที่ทองต่างประเทศเนี่ยเขาเป็น 49 โอ้หนักเหมือนกันค่ะ 99.99 นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้น แล้วก็คุณจิตติเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในแวดวงทองคำมานานถึงเกือบ 60 ปีเนี่ยเขาเริ่มต้นชีวิตตัวเองในเรื่องของการทำงานกับทางด้านร้านทองยังไงบ้าง ตามไปพร้อมกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอดูทองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณจิตติคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับคุณจิตตินะคะและอย่างที่บอกไว้นะคะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเสื้อกั๊กทองคำหรือว่ามังกรทองแต่คุณจิตติจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมทองคำที่บ้านเราต้องเป็น 96.5 ด้วย
ครับ
ก่อนอื่นถามคุณจิตติก่อนนะคะอยู่ในแวดวงทองคำมากี่ปีแล้วคะ
ครับ จริงๆผมก็50กว่ากับ60ปีแล้วนะครับ
นานเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ตั้งแต่ อายุ15นะครับ
โอ้
ตอนนี้74แล้วนะถือว่าเก่าแก่ที่สุดในวงการนะครับ
<laughs> จริงๆค่ะแล้วทำไมถึงเข้ามาอยู่ในแวดวงของทองคำได้เริ่มต้นจากอะไรเลยคะ
ครับ เริ่มต้นจริงๆก็ผมก็ เราเริ่มแรกๆผมก็เกิดที่เมืองไทยแต่คุณพ่ออยากให้รู้จักภาษาจีน
ค่ะ
ตอนที่อายุเล็กๆก็พาผมไปเมืองจีนไปเรียนหนังสือจีน
อ๋อ อ๋อเหรอคะจริงๆคุณจิตติเป็นคนไทย
ใช่ครับ
ไทยแท้เลย
ไทยแท้เลย
คุณพ่อคุณแม่ก็ไทยเหรอคะ
เพราะพ่อแม่ก็อยู่ที่นี่ไง
อ๋อ
อยู่เมืองไทยนะครับ คุณพ่อก็อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากจะให้เรียนรู้ภาษาจีนก็ตอนอายุผมว่าคิดว่าไม่กี่ขวบเนี่ยพาผมไปเมืองจีน
อือฮึ
แต่แล้วก็เจอ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็ไม่ได้ออกมา
ค่ะ
กว่าจะมาอีกทีก็ตอนนั้นอายุ15แล้ว
อืม
นะครับก็กลับมาที่เมืองไทย ผมก็ไป และคุณพ่อก็เสียแล้วผมก็ไปทำงานที่ร้านทองเป็นญาติกัน
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่อายุ15ก็อยู่ตอนนั้นนะครับ
อ่าฮะ
เป็นลูกจ้างทำอะไรทั่วไปหมดนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้นะครับ กลางวันทำงานกลางคืนก็ไปเรียนกฎวิชาภาษาไทยบ้าง
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็ไปขายริมถนนไปเลหลังเพื่อต้องการหาเงินนะครับ
คือทำทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะ
ทำทุกอย่างใช่ครับ
ถือว่าเป็นคนชั้นกลาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่ก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเอง
ใช่ครับ
แต่ว่าก็จะอาศัยเรื่องของร้านทองเนี่ยแหละนะคะในการเติบโตมาเป็นลำดับ
ครับ ครับ
และนานแค่ไหนคะกว่าจะมามีร้านทองเป็นของตัวเอง
ของผมก็อยู่มา โอ้20 กว่าปีนะครับ
อืม
ตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ทำแล้วก็ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งขั้นตอนหนึ่งก็เป็นแคชเชียร์
อ๋อ
และขึ้นมาอีกทีเป็นพนักงานขาย ขึ้นมาอีกทีก็เป็นหลงจู้เลย
ค่ะเป็นผู้จัดการร้าน
นะครับตอนนั้นมาผู้จัดการใหญ่ตอนนี้ทำได้ทั่วไป
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมเรียนรู้กับทุกอย่างขั้นตอนทำทองนะทุกอย่างผมเรียนมาหมดศึกษามาหมด
ตั้งแต่เบื้องต้นเลย
ใช่ครับ
นะคะจนถึงระบบบริหารงานเลยด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเปิดร้านทองจริงไว้ผมก็พัฒนาเพราะสมัยก่อนที่ร้านทองทางเยาวราชเมื่อหลายสิบปีก่อน ส่วนใหญ่ร้านทองไม่ได้ติดแอร์นะโล่งๆรถผ่านมาก็หลอกหูขี้ฝุ่นก็เข้ามาเกาะทองพวกนี้เกาะเต็มหมด
อืม แล้วไม่อันตรายเหรอคะ
มันก็ไม่ฮะเพราะสมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้น
อ่ามันไม่ค่อยมีอาชญากรรม
ก็กลัวว่าถ้าติดแอร์นี่มีคนกลัวจะขายของแพงก็ไม่กล้าเข้าร้านนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่จริงว่าเองของผมที่เปิดมาคนแรกผมติดแอร์ให้พนักงานผูกไท
อ๋อจริงเหรอคะ
นะที่เปลี่ยนโฉมหมดแล้วก็มีขายทองคำแท่ง
อ่าฮะ
สมัยก่อนร้านทองมีขายแต่ทองรูปพรรณ
อืม
ถ้าสำหรับทองคำแท่งก็ต้องร้านขายทองคำแท่ง
อย่างเดียว
อีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งไม่มีล็อกลูกพัน
ขายทองคำแท่งอย่างเดียวก็รูปพรรณอย่างเดียวนะครับก็เลยพัฒนาไปเรื่อยๆ
ซึ่งจริงๆร้านจินโฮเฮงเนี่ยเป็นร้านทองคำแท่งที่ตู้ยาวที่สุดในเยาวราชด้วย
ใช่ครับผมว่า
คุณจิติเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
ตู้นี่ยาวที่สุดนะครับนะตู้ยาวที่สุด
แล้วตอนนู้นสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นทอง 96.5 เลยหรือเปล่าคะคุณจิติ
สมัยก่อนนะตั้งแต่แรกๆนี่มานะยังไม่ได้มาตรฐาน
อืม
มี 96.5 ก็มี 96 ก็จะมี 97 ก็มี
อ๋อเหรอคะ
มัน ไม่แน่นอนใช้หลากหลายเพราะว่าค่อยๆพัฒนาตั้งแต่ผมเข้ามาวงการแล้วก็ค่อยๆพัฒนาหลังๆก็มีทาง
หลากหลายมาก
ตั้งเป็นชมรมยังไม่มีสมาคมค้าทองคำในสมัยนั้น
อ๋อตอนนั้นยังเป็นชมรมอยู่
ก็ตั้งเป็นชมรม เราก็ได้คุยกันเพราะเพื่อแข่งขันกันยุติธรรม
ค่ะ
ถ้า 96.5 ถ้าทุกคนทำเหมือนกัน มันก็แข่งขันเสมอภาค
ใช่ค่ะ
ถ้าบางคนทำ 96 มันก็ได้เปรียบชาวบ้านถ้าทำ 97 ก็อาจจะเสียเปรียบ
เพราะราคามันดูถูกกว่า อืม
เพราะฉะนั้นนี่หลังๆก็ค่อยๆตกลงตั้งแต่ยังไม่มีสมาคมดูแลนะครับก็ค่อยๆตกลง
อืม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาก็ใช้มาตรฐาน 96.5 พอหลังๆนี่เอาเป็นกฎหมายแล้วมีหน่วยภาครัฐมาควบคุมนะครับตอนนั้นสคบแล้วก็เลยพัฒนาว่าใช้กฎบังคับเลยว่าต้องมาตรฐานต้อง
อืม
96.5
อ๋อตอนนี้ก็เป็นข้อบังคับทั่วไป
ต้องบังคับเลย
ว่าถ้าทองคำแท่งในเมืองไทยก็คือ 96.5นั่นแหละคือคำถามของเราในวันนี้นะคะว่าทำไมต้อง
ต้อง 96.5 ใช่ครับ ครับ
96.5 ด้วยเพราะว่าเราก็เห็นทองเมืองนอกก็เป็น 49 หรือว่า 99.99 อะค่ะคุณจิตติ
ใช่ครับแท้จริงๆจริงๆผมว่า
มันดีกว่ายังไง
มาตรฐานของทองรูปพรรณนะครับแต่จริงๆว่าแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นฮ่องกง
ค่ะ อืม
เขาใช้ 99%
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามาตรฐานตลาดเขาเปิดตลาดที่ตลาดฮ่องกงเขาใช้ราคา 99 นะครับ
อืม
อย่างสิงคโปร์ก็มี 99 มี 916 90 91.6% นะครับ
1.6
แต่ละประเทศเหมือนกันอย่างฝรั่งใช้ 18K
อ่า
14K
ค่ะมันคือกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เพราะฉะนั้นนี่มันไม่เหมือนกันถ้า 18K ก็เทียบกับ 75%
อืม
นะครับ 1K มี 4.166%
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่เรามาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะทองทำไมหลากหลายประเทศนี่หลากหลายเปอร์เซ็นต์แตกต่างกัน
ค่ะ
บางทีไม่รู้นึกว่าเอ๊ะ 96.5 นี่ไม่ดี
ทองน้อยหรือเปล่า
อย่าง ที่เราไปฮ่องกงสมัยก่อนนี่เขามาซื้อทองเมืองไทยก็เอ๊ะเขาบอกว่าเมืองไทยนี่เปอร์เซ็นต์ต่ำไม่ดีแต่จริงไม่รู้นะผมเคยไปอธิบายที่ฮ่องกงทีวีเขาเคยเชิญผมไปออกรายการผมก็อธิบายว่าไอ้
ค่ะเปอร์เซ็นต์ต่ำ
96.5 นี่มีเอกลักษณ์ที่ดีเนื่องจากว่าราคาทองไม่ใช่คำนวณจะบาทหนึ่งเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องคำนวณว่ากี่เปอร์เซ็นต์บาทหนึ่งเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ราคาควรจะเท่าไหร่แล้วเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เทียบเป็นอะไร
ใช่ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ทำไมฝรั่งเขาใช้ 18K
อืม
18K เพราะว่า
75% ยังน้อยกว่าเราอีก
75% แต่ว่าความแข็งมันพอผลิตได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็น 99 มันเปอร์เซ็นต์นะสูงเนื้อทองมันนิ่มนะครับอ่อนมากถ้ามาใส่เป็นของรูปพรรณแล้วห้อยอยู่ทุกวันนะครับมันจะยืดตัว
ค่ะ บุบ <laughs> ย้วยย้วย
มันก็ไม่สวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ ถ้า 96.5 นี่ความแข็งพอดี
อ่า
แล้วก็ ถามว่าทองแท้นี่เขาว่าถูกไฟไม่ไหม้
จะดำ
นะตกน้ำไม่ไหลแต่ถ้าเป็นทองแท้นี่จะดำ
ค่ะ
ถ้าเป็น 965 ไม่ดำ
อ
ถ้าเป็น
ืม
99 ก็ไม่ดำแต่ว่าความแข็งมันไม่เพียงพอ
มันนิ่ม หรือว่าคนไทยชอบใส่ทองคำรูปพรรณด้วยคะ
โอ้คนไทยนี่ใส่เยอะนะครับ
ก็เลยต้องเป็น 96.5
แล้วก็เนื่องจากว่าทุกคนใส่พระห้อยพระมันก็ต้องใส่ห่วงห้อยอยู่ทุกวันนะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นนี่การใช้ลูกประพันธ์นี่ผมว่าเวลานี้เมืองไทยอย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับนอกจากว่าเป็นลูกประพันธ์และทองคำแท่งก็ลงทุนเยอะ
อือหือ
ประชากรเรา60 กว่าล้านคนนำเข้าทองคำจากต่างประเทศนะเกือบ 200-300 ตันนะ
โอ้
ทั่วโลกปีนึงผลิตทองคำนี่ประมาณ 2,000 กว่าตันแล้วเกิน
ค่ะ
10% ของโลกนะครับ
อืมฮึ
เพราะเราคิดว่าเรานิยมกันมากแล้วก็แพร่หลายกันมากมันก็เป็นการดีนะเป็นการเก็บออมเงินตราต่างประเทศทองคำเหมือนกับเงินตราต่างประเทศเหมือนกับสำรองทุนสำรองเพราะฉะนั้นนี่ผมว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะแนะนำคน นะครับเก็บออมทองคำดีที่สุด
อ่าฮะ คำถามต่อมาก็คือ 96.5% สำหรับน้ำหนักทองคำเนี่ยนะคะไม่ใช่นิยมเฉพาะในบ้านเรา มีประเทศไหนบ้างคะที่เขาใช้มาตรฐานนี้ แล้วก็ในซีกโลกตะวันตกหรือว่าประเทศที่เป็นชั้นนำเนี่ยเขายอมรับเรามากน้อยแค่ไหน
แต่จริงๆผมว่า หลายประเทศก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถามว่าเมืองไทยประเทศเพื่อนบ้านเรามีไหมประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ถามว่า ประเทศเพื่อนบ้านจริงๆของเรานี่ พม่า
อือฮึ
ลาวเขมร
ใกล้ๆเราเนี่ย อา
เขาก็ยังนิยมทองไทยอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมสมาคมเราลมว่า AEC กำลังจะถึงนี่นะครับ การแย่งชิงตลาดการแข่งขันที่เกิดขึ้นมาเยอะเราต้องพยายามพัฒนาเราจะแนะนำว่า 96.5 นี่มีข้อดีอะไร
อืม
แต่ไม่มีข้อเสีย
อา
นะครับถามว่า
<chuckles>
99 ของเขาเป็นไงทำไม 99 ของเขาผลิตไล่ลูกแบบไม่เยอะ
ค่ะ
อย่าง 916 ของสิงคโปร์ของอะไร มันก็ผลิตได้เยอะแต่ว่าถ้าไปเผาไฟมันดำทันทีเลยเพราะฉะนั้นนี่
ดำ อ๋อ
96.5 เหมาะที่สุด
ชัดเจนที่สุดนะคะ
แล้วก็พัฒนามา100 กว่าปีแล้วสำหรับเมืองไทยนะยังนิยม 96.5 และคิดว่ายังดีที่สุด
ผลิตได้หลายรูปแบบ นะคะแล้วก็เผาไฟไม่ดำ
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็สอดคล้องกับราคาอยู่แล้วไม่ว่าจะน้ำหนักแค่ไหนใช่ไหมคะทีนี้ต้องยอมรับว่าพอเราทำ
และแน่นอนใช่ครับ
96.5 ให้เป็นมาตรฐานตอนนี้คนไทยทุกคนก็ชินกันอยู่แล้วค่ะว่าซื้อทองคำแท่งถ้าเป็นเมืองไทยก็
ครับ
96.5 แน่นอนแต่คุณจิตติเองก็เป็นคนหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ที่นำทอง 96.5 เนี่ยแหละไปทำให้ต่างชาติเขายอมรับด้วยเหมือนกัน
อ๋อถ้าแรกแรกสมัยก่อนนะผมก็ทองรูปพรรณผมส่งไปอเมริกา
ค่ะ
ส่งไปตะวันออกกลาง แต่หลังๆการแข่งขันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วก็มีคนไปเปิดโรงงานที่นู่นแล้วเดี๋ยวนี้ถึงไม่ค่อยส่งออกมีคนไปเปิดโรงงานที่ต่างประเทศ
ค่ะ อ่าฮะแล้วตอนนั้นที่ส่งออกนี่ 96.5 เหรอคะ
แต่ทีนี้เวลานี้นะครับพูดถึงทองคำแท่งคนที่นิยมเยอะ สังเกตเวลาราคาทองถูกนี่คนมาเข้าคิวมาซื้อทองเลย
ใช่ค่ะแน่นเลย
ถ้าเวลาทองแพงเข้าคิวมาขายทอง
ขายทอง
ถามว่าขายเสร็จแล้วทำไมเพราะเวลาคนซื้อเยอะๆเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
อือฮะ
เวลาขึ้นมาเยอะๆเรารับมาแล้วไม่มีที่ออกเราต้องระบายส่งออกไปต่างประเทศ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ต่างประเทศเรานำเข้ามาเป็นทอง 99.9 เป็น 49 หมดแต่สำหรับจริงว่าเฮงอาศัยว่าผมมาเก่าแก่กับวงการค้าทองต่างประเทศมันก็ทุกคนรู้จักผม
ค่ะ ค่ะ
ผมเอาทองแท่ง 965 ไม่ต้องไปสภาพส่งออกไปได้เลย
อ๋อเพราะปกติถ้าร้านอื่นเจ้าอื่น
เขารับเลย ครับปกติต้องแปลเป็น 9
ไปแปลงกลับไปเป็น 99.99 แล้วค่อยส่งออกแต่จินว่าเฮงไม่ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ 965 ออกไป
ได้เลย
ในนามจริงว่าเองส่งออกไปได้
อา
นะครับ
ค่ะเขายอมรับ
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าถามเรื่องของทองคำรูปพรรณกับทองคำแท่งตอนนี้คนไทยนิยมแบบไหนมากกว่ากันคะ
แต่จริงๆทองคำรูปพรรณวันนี้นิยมกันเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็น้ำหนักก็ส่วนใหญ่จะนิยม2 สลึงกับบาทหนึ่ง
อืม
แต่เวลานี้อย่างปี56ทั้งปีนะก็ขายดีมาตลอดถึงตอนนี้57แล้วนะครับก็ยังขายดีอยู่
ค่ะ เพราะทองราคาปรับลงหรือเปล่าคะ
ราคาปรับลงแล้วก็ไม่แพงแล้วก็รายได้แต่ละคนคิดว่าเป็นการเก็บออม
อืม
แต่ว่าทองแท่ง อีกตลาดหนึ่งถ้าถูกมีคนมาซื้อแพงก็มีคนมาขายแต่รูปพรรณนะครับทั้งแพงทั้งถูกเขาก็มาซื้อ
ค่ะ อา
เวลานี้ทุกอย่างโรงงานนี่ผลิตเส้นเล็กๆผลิตไม่ทัน แล้วก็ส่วนใหญ่
อืม
มีของน้อยผลิตไม่ทันก็แบบมันมีน้อยมันไม่เพียงพอให้เขาเลือกนะเพราะว่า
อาไม่หลากหลายพอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าบาทเป็นขึ้นไปก็ยังโอเค
อะฮะ
เพราะว่าโรงงานเขาก็เลือกใช้ว่าทำน้ำหนักมากกว่าก่อนเพราะว่าเส้นเล็กๆรอไว้ไม่ขายไม่ค่อยดีแล้วค่อยมาผลิตไง
อ๋อ คุณจิติมองว่าทองคำเนี่ยนะคะที่เป็นทองคำแท่งหรือทองคำรูปพรรณเนี่ยยังใช้เป็นสิ่งที่เก็บไว้เพื่อการลงทุนได้อยู่หรือเปล่าอะคะ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็บออมมากกว่านะครับไม่ใช่ถือว่าเป็นการลงทุน แต่นอกจากว่าหลังๆนี่หลายปีที่ผ่านมา ราคาทองมันแพงขึ้นบางคนจะเก็บออมจะมีเงินมาซื้อสักสลึงหนึ่ง
ค่ะ
บางที คน เงินเดือนน้อยอาจจะไม่เพียงพอที่จะเก็บ แต่ผมได้ผลิตทองคำแท่งครึ่งสลึงออกมาสำหรับเหมาะใครๆก็ลงทุนได้มีเงินสัก
อืม
2-3 พันก็ซื้อเก็บนะครับ
อา
ก็รับการนิยมอย่างมากทองคำแท่งนะครึ่งสลึง
เล็กมากเลยนะคะเออ
เล็กมากเลยแล้วก็สวยด้วยนะครับเหมาะสำหรับค่อยๆสะสมค่อยๆลงทุนนะครับ
อะฮะ แปลว่าถ้าใครจะออมเนี่ยทองคำแท่งดีกว่าเพราะว่าค่ากำเหน็จมันน้อยกว่าใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่ใช่ครับ
มันต่างกันเยอะไหมคะ
และเวลาขายได้ราคาดีกว่านะครับ
อ๋อ
เวลาขายตามราคาทองคำแท่งมันได้ราคาดีกว่า
ต่างกันเยอะไหมคะแท่งกับรูปพรรณราคาขาย
ต่างกันเยอะถ้าทองรูปพรรณอย่างน้อย ถ้าครึ่งสลึงมันก็ต้องมีค่าแรงมันต้องมี100 กว่าบาทแต่เวลาขาย
อืม
รูปพรรณกับทองคำแท่งราคาจะต่างกันบาทถึง200 กว่าบาท
อื
เยอะนะครับ
ม เพราะฉะนั้นทองคำไทย 96.5% นี่คือเหตุผล
ถ้าสมมติว่าเอามาสวมใส่เอามาเป็นเครื่องประดับซื้อรูปพรรณ
ที่เรามาให้ฟัง
แล้วไม่ต้องรู้ว่าราคา ถูกหรือราคาแพงยังไงมีเงินก็ซื้อไว้ยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ขาย
ค่ะ ก็ซื้อเก็บไว้ได้
แต่ถ้าจะมาลงทุนก็เก็บหวังว่ามีกำไรขายก็ควรจะซื้อเป็นทองคำแท่ง
อะ ฮะดีกว่า
ใช่ครับแล้วทองคำแท่งมีหลากหลายครึ่งสลึง1 สลึง2 สลึงบาทนั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับ
อืม
โดยเฉพาะปีนี้ตรุษจีนนี่ใกล้จะถึงแล้ว
ค่ะ
ของจีว่าเองมีผลิตทองคำแท่งม้า สวยมากตอนนี้ยัง
<laughs> 8 ตัว
8 ตัว
ใช่ไหมคะ
อยู่ในแท่งเดียวกันนะครับสวยมากเลย
ใครสนใจก็มาได้
ใครสนใจต้องช่วงตรุษจีนนะครับ
ต้องรอดูตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการผลิตอยู่เลยนะคะ
ตอนนี้กำลังผลิตอยู่ใช่ครับ
ช่วงนี้เราสรุปรวบยอดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปว่าทำไมทองคำไทยถึงต้อง 96.5% เพื่อให้เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นการแข่งขันได้อย่างที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ เพราะว่า 96.5% เนี่ยทั้งการขึ้นรูปได้หลากหลาย
ใช่ครับ
แข็งแรงกว่าทอง 99.99 เผาแล้วไม่เดา
แล้วก็ ถูกไฟก็ไม่ดำอันนี้จุดสำคัญที่สุดนะครับ
ด้วยนะคะ นี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนสงสัยมานาน เช่นเดียวกับเฟิร์นวันนี้ก็รู้คำตอบพร้อมกันแล้ว ช่วงหน้าคุณจิตติยังอยู่กับเรานะคะ แล้วก็จะพาไปดูสุดยอดของสะสม หรือว่าเป็นของที่พิเศษมากของจินว่าเฮงนะคะ จะเป็นอะไรรอติดตามกันได้สักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมคะเบรกที่ 2 ของ Smart Money วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากเลยหลังเฟิร์นค่ะคุณผู้ชมมูลค่าเนี่ย100 กว่าล้านบาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาคุยกันว่าของโชว์แล้วก็ของที่พิเศษที่สุดนะคะของจินฮั่วเฮงที่คุณจิตตินำมาเล่าให้เราฟังมีอะไรบ้างนะคะคุณจิตติคะที่เห็นข้างหลังนี้ทองแท่งเนี่ยถือว่าธรรมดาและเราเห็นกันทั่วไป
ครับ ธรรมดาใช่ครับใช่
แต่มังกรกับเสื้อเกราะนี้ที่มายังไงคะ
แต่ที่จริงอันนี้มีมานานแล้วนะครับ
อ่าฮะ
สำหรับเสื้อกั๊กทองคำนะครับ
เสื้อเกราะก่อนเสื้อกั๊กค่ะ
ก็ตอนนั้นที่ BOI Fair จัดงานที่แหลมฉบัง
อืม
นะครับ เขา BOI Fair ก็ขอให้สมาคมจัดของอะไรพิเศษเราก็เลยจัดคิดขึ้นมาว่าให้จัดเสื้อกั๊กทองคำ
ทำไมถึงเป็นเสื้อกั๊กอะคะตอนนั้น
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีนางสาวไทยแล้วก็ วัดตัวว่าจัดสร้างอันนี้ขึ้นมาเพราะว่า
อ๋อ
คิดว่า ยังไม่มีใครทำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บังเอิญช่วงนั้นราคาทองยังไม่แพง
ตอนนั้นเท่าไหร่คะทองบาทเท่าไหร่ได้อะ
ตอนนั้นรู้สึกไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นตอนนั้นนะใช่ครับคิดว่าประมาณสูงสามที่แหลมฉบังนะครับก็จัดทำแต่เนื่องจากว่าถึงทองไม่แพงแต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรนะผลิตนี่ประมาณ
อ๋อ ปี 03 อืม มันละเอียดมากเลยค่ะ
ละเอียดมาก
อือฮึ
ใช้เวลานี่ประมาณ7 เดือนนะผลิตตัวนี้ออกมา
อ๋อ
แล้วก็ต้องแก้แล้วแก้อีกนะครับ
ในการร้อย ให้พอดีกับไซส์ใช่ไหมคะ
แล้วพอดีกับทรายนะครับก็เรื่อง
อืม
อันนี้ก็ไปโชว์ต่างประเทศหลายประเทศแล้วเหมือนกัน
เดินทางมาเยอะแล้ว
แล้วทำมาเยอะสำหรับมังกรทองใหญ่ที่สุดในโลกนะ
<laughs> อืม
อันนี้ก็ไปเที่ยวหลายประเทศเหมือนกัน
ค่ะอันไหนไปเยอะกว่ากันคะ
ผมว่ามังกรเยอะกว่า
อ่าฮะ
นะครับมีหลายประเทศสองครั้งเพราะว่ามังกรทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ไม่มีใครทำเพราะว่าอันนี้ประมาณเกือบ10 กิโลนะ
โอ้หนักมาก
โอ้ถ้าคิดว่ามึงคันเยอะดูสิลิงนี่ขยับได้นะอันนี้มันเป็นทับทิมนะ
จริงๆใช่ <laughs> คุณจิตติบอกไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยลิ้นขยับได้ด้วยและตาก็เป็นทับทิม
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะมีหลายคนเนี่ยอยากจะซื้อตอนนั้นที่ออกมาใหม่ๆโอ้เขาไปโชว์ที่สิงคโปร์มีคนจะขอซื้อมาก็ไม่ขาย
บอกว่าเนื้อหอมมากเลย เก็บไว้โชว์ดีกว่า
แต่ก็เก็บไว้โชว์แล้วก็เก็บไว้เป็นสมบัติเป็นที่ระลึกแต่จริงๆถ้าขายไปก็ ไม่มีกำไรนะแต่ถ้าเก็บไว้ตอนนี้ราคาทองมาเพิ่มขึ้นมาเยอะเองกลับดีกว่า
ใช่ เป็นเท่าตัวแล้วด้วย
ใช่เกินเท่าตัวนะครับ
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ได้คะมังกรทองคำ
ประมาณ9 กิโลกว่าเกือบ 10 กิโล้นะครับ
โอ หนักเหมือนกันนะคะ
ถ้าหนักถ้าตีราคาตอนนี้โอ้10 กว่าล้านตอนนั้นไม่กี่ล้านเองแล้วขายไปก็เสียดาย
ใช่ ถึงบอกว่าเนี่ย หลังเฟิร์นเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยนะคะแล้วเสื้อกั๊กทองคำน้ำหนักอะคะกี่กิโลได้
ครับ เสื้อทองคำนี่หนัก3 กิโลกว่าเอง
เบากว่าแต่ก็หนักแล้วล่ะคะก็ไปโชว์เป็นหลัก
เบากว่า ชอบเองละแล้วก็เป็นเก็บไว้ผมว่า ตอนนี้เราจะหาช่างมาทำอย่างนี้ก็ลำบากละเพราะ
นี่ช่างคนไทยทำใช่ไหมคะ
คนไทยทำใช่ครับคนไทย
สองชิ้นนี้เลย ช่างไทยมีความละเอียดหรือว่าปราณีตกว่าช่างต่างชาติยังไงบ้างคะ
ก็
ช่างทองี
ม การบาร์นีแล้วก็ ละเอียดและค่าแรงเราไม่แพงถ้าช่างต่างประเทศมาใช้เวลาทำมันนี่โอ้ผมว่ามันแพงขึ้นอีกหลายเท่า
อืม อืม ค่ะกินเวลานานมากอันนี้ 7 เดือนที่ใช้เวลาทำเสื้อกั๊กแล้วตัวมังกรล่ะคะ
นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ประมาณตัวนี้ก็ประมาณ6 เดือนกว่าเหมือนกันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
โอ้ก็นานเหมือนกัน ใครออกแบบคะ
ตอนนั้นเราก็ผมก็ออกแบบเองแล้วก็ให้ช่างช่วยกันประสานงานว่าจะทำยังไงให้มันดูสง่างามแล้วก็ดูสวยงามนะครับ
อ๋อ อืมสวยจริง
ก็ โอเคนะออกมาก็ปรากฏว่าใช้ได้นะตอนนั้นผมก็มีโปรโมทมีมังกรทอง
ๆค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ผมก็สร้างมังกร electroforming ตัวเล็กๆออกมาตอนนั้นขายไปเป็นหมื่นๆตัวนะครับ
อื ม
ขายดีมากต้องสั่งจองนะแล้วก็สวยสวยงามมากแต่คนที่ซื้อไป
ซึ่งคุณจิติบอกว่าตอนนั้น <laughs> ใช่ซื้อไปเท่าไหร่คะ
ก็กำไรได้ตอนนั้นขาย 20,000 บาท ต่อหนึ่งตัว
หนึ่งตัวตอนนั้นหนักกี่โล
หนัก2 บาท
2 บาท20,000 บาท
20,000 บาทแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าซื้อไว้เดี๋ยวนี้โอ้ค่าทองก็ 40,000ละ
ตอนนั้นทอง 40,000 ละ อื
ใช่ไหมฮะมันก็คุ้มนะครับแล้วก็ทำเป็น
ม
electroforming ตัวเล็กๆมันเป็น 99.99 นะไม่ใช่ 965
อ๋อทองก็มีน้ำหนักมากกว่าอีกราคาก็จะสูงกว่าด้วยอื
ใช่ครับเปอร์เซ็นต์ก็สูงกว่าด้วยครับ
ม
แต่ตัวนี้ทำด้วยทอง 96.5%
อ๋อแล้วอันเนี้ยล่ะคะ
อันนี้ก็ 96.5 ถ้า 99.99 ทองมันนิ่ม
อ๋อ
มันไม่ทนทานนะฮะ
มัน ไม่แน่นคุณจิตติอยู่กับทองคำมานานมากกว่า50ปีแล้วที่เราคุยกันมานะคะต้องยอมรับว่าเรื่องทองในประเทศไทยไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณจิตติ confirm <laughs> เพราะฉะนั้นคุณจิตติพูดกับคุณผู้ชมนิดนึงละกันนะคะถึงสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับใครที่อาจจะชอบใส่ทองคำชอบซื้อหรือว่าชอบให้เป็นของขวัญนะคะ
ครับ ครับ หลังๆที่พัฒนามาแล้วสมัยก่อนนี่ส่วนใหญ่ซื้อแต่ทองรูปพรรณเพื่อเอาไปสวมใส่เป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นการเก็บออม
ใช่ค่ะ อืม
แต่หลังๆทองคำแท่งที่ลองสังเกตนะ7-8 ปีที่ผ่านมาราคาทองคำจากไม่กี่พันขึ้นมา 20,000 กว่า
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะขึ้นมาปี 54 นะครับ
อืม
27,100 บาทสูงสุดนะครับผมยังจำแม่นอยู่นะครับ
จำได้แม่นเลย <laughs> ตอนนั้นมีคนบอกว่าจะไปถึง 20,000 30,000 ด้วย
ผมถึงบอกว่านักลงทุนอย่าไปฟังฝรั่งโดยเฉพาะฝรั่งนี่โกหกหลอกลวงทุกรูปแบบนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาสร้างกระแสข่าวตอนนั้นนะครับ 27,100 เขาบอกว่าจะไปออนละ 2,500 เหรียญ
ค่ะ
จะไป 30,000 กว่า
ถูกต้อง
ทุกคนไปหลงเชื่อฝรั่งก็ติดอยู่ทุกวันนี้2 ปีแล้ว
เพราะมันใกล้มากแล้วหลายคนก็บอกโอ้ไปได้แน่ 30,000
นะครับ เราจำได้ไหมช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็ปล่อยข่าวว่าราคาทองจะต่ำกว่า 1,000 เหรียญ
ค่ะ
นะครับตกใจเลยทุกคนขาดทุนอยู่ก็
เทขาย
รีบขายกว่าจะขายมากกว่านี้เสร็จแล้วไปได้ที่ไหนตอนนี้ยังไงก็ต้องมี
อืม
1,200 กว่าผมว่าปีนี้ยังมองมีโอกาสขึ้นไป 1,450 ด้วยไอ้ต่ำกว่า
อืม
1,100 เหรียญผมว่าอาจจะอีกหลายปีข้างหน้าอาจจะไม่แน่แต่ว่าปีนี้ไม่มีแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
นี่คือคำพูดที่มั่นใจของผู้ที่อยู่ในแวดวงทองคำแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับอุตสาหกรรมนี้แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนในอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณจิตติ
ครับ
ตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมค้าทองคำนะคะสำหรับใครที่ลงทุนในทองคำนะคะก็เชื่อประสบการณ์ของตัวเองดีกว่าเชื่อข่าวที่เราอาจจะไม่รู้จริงมากนักนะคะอย่างที่คุณจิตติบอกไว้เสมอเลยด้วย
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณจิตติมากค่ะได้ยนโฉมได้ทดลองนะคะสำหรับเสื้อกั๊กทองคำแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าทำไมทองคำไทยถึงต้อง
ครับ ครับ
96.5% ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของทองคำมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ใครหลายๆคนยังไม่รู้เยอะจริงๆนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นว่าทำไมทองคำต้อง 96.5% ด้วยนะคะวันนี้เราก็ได้รับทราบกันไปแล้วนะคะถึงเหตุผลแล้วก็ความโดดเด่นนะคะของ 96.5 เมื่อเทียบกับน้ำหนักทองประเภทอื่นค่ะส่วนนี้เวลาของ Smart Money หมดลงแล้วนะคะถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องราวดีๆก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะไปกดไลค์กันได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Smart Money _ Money Channel วันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเลือกทองแป๊บนึงค่ะ